วันที่ 5 กรกฎาคม 65 ขอเชิญร่วมงานหล่อเทียนพรรษาณสนามสามแยกพระประแดงอาเขต ชมสุดยอดภาพยนตร์จอยักษ์พาโลก ระบบเสียง 7.1 ซันเซอร์ราว ไอเอส ภาพยนตร์
DJ Mix ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์
ประทะสุดยอดดิสโกเทคยุค 90 พบกับดีเจมิก
เบิ่งคักเบิ่งแหน่ทะลาคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกรู้สึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้กับไผได้
ขอย้ำ วันที่ 5 กรกฎาคม 65 ไอเอส Discotheque สนุกสุดมัน ไม่ควรพลาดณสนามสามแยกพระประแดงอาเขต รับประกันคุณภาพความมันเกินคำบรรยาย ไอเอส ภาพยนตร์พยัคฆ์ติดปีก P789 รับประกันคุณภาพ
ថ្ងៃនេះបាំងនឹងសុំស្រួលស្វឹងផ
ย้อนยุคหน่อยครับ ไอเอส Discotheque
មួយចិត្ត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 មួយ
ระบบแสงสีเสียงชุดใหม่ล่าสุด
បាំងនឹងសុំស្រួលស្វឹងផឌូលយឆាត់ចិត្តមួយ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 ។